เอาละฮะก็ผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะฮะ ก็มาพบกับผม Bamesae TV กับเกม Kingdom Rush อ่า วันนี้ผมก็จะมาเล่นในด่านแรกกัน ผมขอเล่น normal นะระดับปานกลางนะ Kingdom Rush สคริปต์นี้เลย นะ เออเราก็จะมีแบบสร้างฐานคือนี่คือป้อมป้อมใหญ่นะครับ ยิงลูกระเบิดจะเป็นการโจมตีหมู่ นี่เป็นลูกธนูก็ กลายเป็นใช้เวท ทำให้ศัตรู ติดสถานะต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็ทำหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูนะครับ มันไม่เชิงหยุดนะครับแบบว่าเหมือนเป็นแบบ ตัวฆ่าเวลาอย่างเงี้ยให้ธนูยิงอะไรอย่างนี้นะฮะเป็นตัวแท้งอ่ะเออชนอ่ะ ก็สร้างเลย
Honor and glory for the king!
นะฮะ
Bullseye! Have at thee!
นะไว้ตรงนี้มาเลย เดินตุ้มเตี้ยมมาเลย นะฮะ ถ้าเราเออรีบกดตัวนี้ครับให้มันมาไวๆที่เราก็จะได้เงินค่าสร้างบ้านนะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ กดไปเลยฮะกดไปเลย อะไรเนี่ย อ๋อ
Freedom!
ทหาร ตัวช่วยเออ ไม่ขาย จะได้ไปเรื่อยๆ
Fully loaded!
เอาระเบิดไปกิน ไม่เบิดอ่ะ ใส่ยังไม่เอายังไม่ถึงระยะมัน ดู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  อะไรเนี่ย เออช่างมันเถอะฮะ มาเข้ามาครับเข้ามาเลย ทิป ไม่รู้ครับปิดมัน อ่าเกมก็จะเป็นแบบ ป้องกันไม่ให้เข้ามาตรงนี้นะฮะเนี่ย เราก็ต้องเจอกับพวกนี้มาผ่านมาเจ็ดครั้ง เอาละฮะ เฮ้ยเข้ามาแล้ว
Charge!
หยุดเลยนะตัว
For honor and glory!
หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะตัว เอานี้ไปกินฮะ ได้นิดเดียวเอง เอาละทหารผู้ช่วยเอานี้ไปถ่วงเวลา มันจะมาแล้ว
For the king!
เราต้องการตัวถ่วงเวลาไว้ เขาเรียกว่าสกัดดาวรุ่งนะฮะ จูดู victory อ่ะสามดาวเลยนั่น นะก็จบกันไปในด่านแรกแล้ว นะก็ตรงตัวนี้ก็จะมีที่อัพกัน อ่า อัพอะไรดีฮะ เอาเป็น ไอ้นี่กัน ไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่ โอเคครับเยี่ยมเลย นะฮะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบในด่านแรกนะครับก็ผมก็จะ มาเล่นดูในกันในด่านต่อไปนะฮะก็ขอให้ติดตามชมกันด้วย ใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้ติดตามนะ ใครชอบก็ไลค์ ใครอยากดูอีกก็ติดตามอ่าก็ประมาณนี้นะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ